โอ้โห นี่เขามาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ได้ เบาะนี้มันเขาบอกว่าจำลองมาจาก First Class เลย
นี่คือสิ่งที่เราต้องการมากเลย เราเราไม่ชอบให้คนขับรถมายุ่งอะไรกับ
คืออย่างนี้วันนี้เราเห็นบ้านใกล้ๆเราเรียกมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้มาดูว่า
ไหนหรอ
ถ้าน้องใช้ Majesty อยู่ ถ้าเจอรถรุ่นนี้ Toyota Alphard Executive เขาบอกว่าเป็นรถที่มีคันเดียว ที เอ็น พี Car นำเข้ามา
รุ่นใหม่เหรอะคะ
รุ่นใหม่ ถ้าคุณเปิดเข้าไปดูแล้วเห็นอย่างนี้เนี่ย ชอบไหม จะดูข้างหน้าก่อนไหม
ข้างนอกก็เหมือนเหมือนเดิมปะ
ก็ต่างกันนิดนึงคือรถคันนี้เนี่ยข้างหน้าหน้าตามันจะดูดูหรูขึ้นน่ะ
อ๋อดุขึ้นมานิดนึง ในมุมมองผู้หญิงเนี่ยเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันน่ะด้วยหน้าตามันดูสวยกว่า Majesty อยู่แล้วค่ะ
ผมเปิดประตูแล้วลองดูนิดนึง
โอ้โห นี่เขามาอย่างนี้เลยเหรอคะ
เขาแต่งมาจากค่าย ที เอ็น พี อ่า น่าจะตอบโจทย์นะ ใส่รองเท้าส้นสูง
ให้เราขึ้นได้เลยปะ
อ่า ขึ้นเลย
เออ มันมีบันไดอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวตามผมไปข้างนู้นนะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างนู้นแล้วสัมภาษณ์ นวดหลังได้ นวดหลังได้ ดีไหม
อืม Majesty ก็มีเบาะนวดนะ แต่ว่า อันนี้มันนวดรุนแรงกว่า
อันนี้เขานวดจริงนวดจริงนวดจริง อันนี้นวดจริง
อันนั้นเหมือนไม่ได้นวด
อ่า แล้วทีนี้มาดู
เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยอ่ะ
เบาะนี้มันเขาบอกว่าจำลองมาจาก First Class เลย
ใช่
แล้วกระจกกระจกครับ กระจกสามารถเลื่อนได้นั่นแหละ
คือเขามาแบบนี้เลยอยู่แล้วเลยค่ะ
เขานำรถเข้ามาพร้อมกับชุดนี้
จาก จากทีเอ็นพี
มาประกอบจากนอกเลย ว้าว
แล้วนี่ก็ลำ
รถไม่ค่อยไร นี่คือ
ลำโพงมาตรงนี้อะค่ะ
ชุดลำโพงที่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันสวยนะ
อ่าแล้วแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกระจกได้ เปลี่ยนให้มันปิดได้กรณีเกิดเราจะต้องความเป็นส่วนตัว
ฮะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการมากเลย
ที เอ็น พี Car เขานำเข้ามา เขาเปิดราคาที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น รุ่นเดียวคนเดียวในประเทศไทย ราคานี้เป็นน้องน้องคิดว่ารับได้ไหมแล้วชอบไหม
ก็ถ้า สำหรับผู้หญิงนะคะที่
ครับ ครับ
ที่ใส่ส้นสูงเนี่ยตะกี้ตอนขึ้นมาก็สะดวกสบายดีกว่าคันอื่นๆที่ผ่านมา แล้วก็ดีกว่า Majesty ด้วยเพราะ Majesty ขึ้นมันก็ยากนิดนึงต้องคอยแบบ จับยกตัวเองขึ้นอ่ะ บางทีส้นสูงสูงมันลำบาก
อืม
อย่างอันเนี้ยมันก็
อืม
ง่ายสบายแล้วเหมาะกับคน
อืมฮึ
ที่บ้านคนที่มีคนแก่เขาก็ขึ้นง่าย
อืม
คือถ้าความเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นคนที่ต้องมานั่งแบบ ซื้อรถเพนๆแล้วต้องมาแต่ง option หรือว่าไปติดจอมีลานอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา
ถ้าเป็นเราเราซื้อ เพราะว่า
นั่งทำมาหากินไม่ได้ครับเนี่ย
ทุกอย่างง่าย ไม่ใช่คือทุกอย่างง่ายหมด หมายถึงว่า option มาพร้อมหมด
อือฮึ
ปกติแล้วเนี่ยรถทั่วไปเนี่ยค่ะ จอมันก็ไม่ได้มีมาอย่างนี้คอนโซลก็ไม่ได้มี เครื่องเสียงก็ไม่ได้มีที่ระดับดีแบบนี้นะ อย่างอันนี้มันก็ง่ายดีแล้วก็ตอบโจทย์ คือซื้อจ่ายเงินก้อนเดียวทีเดียวได้มาครบเลย
โอเค สรุปว่าชอบ
ชอบชอบ
ราคานี้รับได้
รับได้
แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเป็นรถ Lexus แอล เอ็ม เนี่ยมัน หกล้านกว่าเลยนะ แบบนี้เลย แต่อาจจะได้แบรนด์ Lexus เนี่ย
อืม
อืม แต่ Alphard ก็ไม่แย่นะ โอเคอยู่
ไม่ได้แย่ราคามันก็ไม่ได้อัพขึ้นมามากขนาดนั้นนะคะ
อืม ครับ ชอบไหมครับ
รับได้ชอบ เพียงแต่ว่าเรื่องระบบเสียงเราจะต้องไปติดเพิ่มที่มิราจ
โอเค
เพราะเท่าเท่าที่ฟังเนี่ยยัง
อืม ยังไม่นั่นนะ
ก็จัดว่าดีดีกว่ารถปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึง เขาเรียกว่าอะไรจุดสุดยอดอะ
โอเคครับ ทุกท่านจากในมุมมองของคุณวีครับ สรุปว่าชอบนะครับ แต่ว่าถ้า ดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่พอใจในระบบเสียงนะครับ มาหาที่ MirageAudio ครับ เรามั่นใจว่าทำให้ได้ อันนี้มันดีอยู่แล้วนะ แต่เอาสุดๆต้องมาหาผมนะครับ
มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เติมได้นะคะ เช่นที่ชาร์จโทรศัพท์
นี่ฟังไว้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย คือตะเกียบมันมีจุด
ความต้องการของผู้หญิง
ใช่แบบมาถึงวางปุ๊บชาร์จได้เลย
อ่า โอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะความสะดวกสบาย
วางที่ชาร์จโทรศัพท์ อืม แล้วก็
ก็ทำเพิ่มได้ที่วางแก้วน้ำ
ที่ที่วางแก้วน้ำมี
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างๆ อย่างนี้เราไม่บอกให้ดูโอเค
<laughs> มองไม่เห็นเอาตรงกลางไง วางแบบตรงกลาง
อ๋อ วางตรงกลางเขาไว้ข้างๆ เดี๋ยว เดี๋ยวใช้ก็ชินครับ
เราใช้น้ำหลายแก้ว
โอเค ได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณน้องวีมากๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ